สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอังคาร ตลาดยโสธร ตลาดยโสบรรยากาศนะครับ ยามเช้า เช้าวันอังคารนะครับ ควายหลายนะครับวันนี้บรรยากาศควายหลาย ครับพี่พอ
สวัสดีลูกไส้
มื้อนี้ได้มาอีกตัวครับ
มาสี่ลูกไส้
สี่ตัวเนาะอันนี้
ว่องสามครับ
โคมสามนะครับแม่ลูกแม่บ่ครับ
ลูกแม่เบิด
แม่ลูกแม่แม่
เดี๋ยวปาก
แม่เบิดทุกตัวเลยครับ
ไปพ่อสุริยา จะไปพ่อสุริยาบวชที่วัดพุ่น เออ
อัน
เออ
โคมนี่เท่าไหร่อีพ่อ
เลย
โคมนี่สามแม่นี่เท่าไหร่ครับ
ที่โตครับ
สี่หมื่นเก้านะครับ
พี่น้องบอกไว้เบิ่งออกส่งฟรีอย่างด่วน
เท่าไดกันนะครับ
ส่งฟรีไว้
บอเท่าไดนะละสี่หมื่นเก้าส่งฟรีนะครับ
ที่เก่า
สี่หมื่นเก้า
ฟรีร้อยกิโลไปเลย
ร้อยกิโลโอ้ได้สามตัวนะครับมีแต่ตัวแม่นะครับ
นุ่มๆเลยครับ
ผู้ใดสนจิตสนใจ เอาไปเลี้ยงนะครับ สี่หมื่นเก้าต่อรองได้อีก
แม่น
ส่งฟรีร้อยกิโล
แม่บางแง่ขายลูกแล้วบอกคนนี้
อืม
เอาไปพอสุริยาลงเลย
ผู้ใด มัก แม่ลูก
ว่าสามตัวเนาะ
สามตัวนะครับ
แม่มด
สี่หมื่นเก้า นี่แหละครับ นี่ถ้าตัวแม่ครับ ฝากเบอร์โทรในอีพอ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหกศูนย์สองเจ็ดเก้าห้า
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์
สองศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้านะครับ จากอีพอ
พอพ่อนเทวดา
ครับผม ขอบคุณขอบคุณนะครับ โคมสามนะครับนี่ สนจิตสนใจ โทรมาต่อรองกันได้นะครับ
หกสิบสามละขายลูกมันไปว่าหัน
นี่นี่อีกแม่หนึ่งนะครับ คนขายลูกมันไปแล้ว
ประมาณร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าละ
สูงร้อยสามสิบห้านะครับ
แม่บอกงี้ คนขายลูกไปว่าหันบอกคนนี้
ขายลูกออกไปแล้ว เท่าไหร่เนาะพอ
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้หกสาม
หกหมื่นสามนะครับส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ
แข้งขาบางงี้หางดี
สูงร้อยสามสิบห้าขายลูกออกไปแล้วครับ ข้อกับใหญ่ๆนะครับ
ตัวเมีย
ตาแต้มแก้มจ้ำ มีอ่องข้อ กำไรขาอีก สนจิตสนใจก็โทรมาได้นะครับ
ไงครับ
เออสองหมื่นเก้าพันนั่นแหละ
วันนี้พอได้มาจากตัว
ในมาสองสามตัว
โอ้อันนี้โคมแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
เออ
โคมแม่ลูก แม่ลูกแม่ลูกแม่บ่พ่อ
แม่ลูกเถอะ
แม่ลูกเถิกนะครับ
แม่ลูกมันก็ทำได้ซื่อๆ
โอ้
ราคาพอ
แม่ลูกเถิกนะครับ นี่พอเปิดไว้เท่าไหร่เนาะพ่อ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าอ้าวบ่แพงตัวนี้พ่อ
เออมันสิเพียงจังไหนเนาะ
ถึกๆตัวนี้ เปิดไว้สองหมื่นเก้าแล้วครับ อีพอสิงเทวดาสนามเปิดถึกๆนะครับมือนี้สองหมื่นเก้าเป็นเอาไปเลี้ยงครับ เบิ่งลูกมันนะครับ ต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้บ่ สองหมื่นเก้านี่ต่อได้นะครับส่งฟรีร้อยกิโลเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้ อืม
อันฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดนะครับจากอีพอสิงเทวดาสนามนะครับ โอ้สองหมื่นเก้าครับเป็นตะเลี่ยงครับ สนจิตสนใจโทรมาหาอีพอสิงห์ได้เลยครับ ขอบคุณครับอีพอ
เออ
สวัสดีครับอีพอ
ครับ
มื้อนี้ได้ ได้ควายควายเถือกรอมาบ่พ่อ
ว่าเถิกรอลูก
โอ้ควายเถือกรอเลยครับตัวนี้ ลูกตัวไหนเนาะพ่อ
น้องไส้ไอ้ท้องสุก
น้องชายท้องสุกเด้อครับควายตัวนี้พอวัดไปสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่ลูกวัดแล้ว
สูงร้อยสี่สิบสี่เด้อครับ
วัดสองเทือแล้วร้อยสี่สิบสี่
อายุเท่าไหร่พ่อ
อายุ ได้สองปี สามเดือน
สองปีสามเดือนนะครับสูงร้อยสี่สิบสี่นะครับลูก ลูกท้องสุกหรือ
น้องไส้ท้องสุก
น้องน้องไส้ท้องสุกนะครับ นี่นะครับหอยทิ้วนะครับ โอ้ พ่อเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สี่สิบเก้าลูก
สี่หมื่นเก้านะพ่อโอ้บ่แพงเนาะพ่อเนาะ
สี่หมื่นเก้า ต่อรองได้บ่แพงบ่แพง
บ่แพงบ่แพงนะครับขึ้นข้อดีพ่อเอายกขึ้นเบิ่งเนี่ยพ่อเบิ่งนะครับเบิ่งขึ้นข้อดีครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีร้อยกิโลเนาะพ่อเนาะ เบิ่งหางนี่นะครับ เบิ่งหางครับหาง หางงามดีครับท้ายก็ดี เป็นแต่เอาไปคุ้มฝูงนะครับ คุ้มฝูงได้ครับ ต้นโตข้อใหญ่นะครับข้อใหญ่ เอาไปคุ้มฝูงสี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าพันบาท
ค่าต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ตานี่แต้มว่ามัน ซ้ำโป้มือใหญ่ก็โป้มือผมนะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับอีพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองห้า
หกสองห้า
หนึ่งเก้าสี่เก้าครับ
หนึ่งเก้าสี่เก้าจากอีพอ
จากพ่อหวันครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
พอวัน อำเภอกันทละ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับอีพอโอ้ เอาไปคุ้มฝูงนะครับ คุ้มฝูงได้ รูปรอครับสองปีกว่า สวัสดีครับห้อยไผ่ครับ มื้อนี้ได้แม่สาวมาเนาะครับ
แม่สาวไอ้
แม่สาวฟันน้ำนม
มันนุ่มๆครับ
ฟันน้ำนมครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ สิบเจ็ดเดือนละ
สิบเจ็ดเดือนนะครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสี่ครับ
เออสามสี่นะครับ
สามสี่
สิบเจ็ดเดือนฟันน้ำนมสูงร้อยสามสิบสี่ ต้นโตดีนะครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ส่งฟรี
ส่งฟรีร้อยโล
ร้อยกิโลนะครับเบื้องท้ายนะครับ ท้ายก็สวยนะครับหางก็ หางก็ดีนะครับ ท้ายสวยหางดี เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาท ต้นโตดีอยู่ครับ หน้าเขาก็สวย อ้วนดีครับกล้วยตัวนี้ แข้งขาดีครับ สี่หมื่นห้าพันบาท เป็นตะเลี่ยงครับเป็นเอาไปเลี้ยงครับเบื้องไทยหรอครับไทยสวยไทยดี ต่อรองกันได้ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสี่หนึ่งสองครับ
เก้าสี่หนึ่งสองจากห้อยไผ่สารคามนะครับ เบิ่งนะครับหน้าเขางามนะครับตานกเป็ดนะครับกล้วยตัวนี้เป็นตานกเป็ด หน้าเขาเปิดสวยงามครับต่อรองกับห้อยไผ่ได้ครับโทรมาได้ครับ ขอบคุณนะครับห้อยไผ่ครับผม